รับผิดชอบมาได้ไม่บอกไม่รู้
เขาไม่ได้ปัดความรับผิดชอบแต่เขาบอกเขาพยายามทยอยโอนอยู่
เดี๋ยวก็บีเดี๋ยวก็จ่ายไปนี่ไปแจ้งความเลยก็ไม่รับไปโรงพักไหนแหละนี่ก็แต่ย่อยก็รับเบี้ยอยู่แม้ตลอดก็ห้านี่
แต่ว่าข้อแม่ค้าคนกลางข้อแม่ค้าคนกลางมีบอกว่าตีไรหมื่นสองหมื่นอะรอเข้าใจไหมคำว่ารอ
นี่ไปแจ้งความโรงพักไหนอ่ะ
แต่ข้องเตินก่อนคนพันร่องพันร่องกันเราโอนหมดเตินต้องควักรอกันมันจะจะเล่นแก่เติน
ครับนี่ก็รับเนี่ยไม่เจ้าหน้าที่ไม่รู้ลงบันทึกหรือเนาะ ไม่ไปแจ้งความ
นี่เราพยายามโอนอยู่แต่เล่นไหมอะ
นี่ก็แต่ย่อยอยู่นี่
แล้วก็โอนกูก็รอ
ก็แต่ย่อยโอนอยู่พี่แต่ว่าอันเลย ต้องใจเย็นมันมาหลายคน โอนไม่ตั้นนี่โต้ยินว่ามันก้าวก็ปักกิน ร่องจังหวัดน้องน้องวิเล่ละตรงกล้ามั่งหนักก้นมั่งถึงเอาไม่ตั้นนี่
เอาเอาไว้ท่านเลยพอปีมันคนรับซื้อ
อ๋อเดี๋ยวโยตั้นเพื่อเนาะ
ตอนที่ไอ้ความมั่งเกษตรกรบอกว่าไม่รวยแพ้เกษตรกรมันเพื่อเล่นไอ้ก็ได้
แต่ถึงนี้พี่ลอยแพ้ไหมอ่ะพี่ตั้มที่ลอยแพ้ไหม
ถึงอีไม่รวยก็แต่ว่าไอ้รอเป็นคือเป็นเดือนเลยส้มควรไหมอ่ะถามสิถ้าเอาความเห็นจากเกษตรกรเขาอยากให้รอเป็นเดือนไหมอ่ะ
เอา
คนเก็บพริกนี่ต้องเอาตังค์ของตัวเองไปให้ขาเก็บมันต้องมารอเป็นเดือนตอนแรกพ่อจนว่าเรือจ่ายสดไม่ใช่เออ
ไปทำรอดรอดมาทำอะไรเราอะ เรามันจะเป็นคนใจเดียว ไปแต่หนูไปทำรอดรอดไปโต้กันไปตา
แล้วตอนที่ตอนนี้ทำมานะก็จะไม่รู้มั้งเออว่ามันเป็นแบบเรือแหน่งๆตอนนี้มานั่งทำมันมันต้องมีเหตุผลก่อนที่ตอนนี้มานั่งทำได้
แต่หนูเอาเบอร์โต้รอดรอดให้แกที่ดิ
มันต้องมีการประสานงานกันที่ต่อพ่อตอนนี้มาทำได้เด็กๆตอนนี้มาทำไม่ได้รับประจับการประสานงานจากใครมันเป็นไม่ได้
เราไม่ได้ไปทำงานจับใครเลยน้องแต่แต่ว่า
เอาแต่ไม่ประสานงานจากใครแต่ต้นมานั่งชื่อดังดังชักดีๆได้หรือแต่ก็ไม่มีการประสานงานจากใครต้นมาชักได้หรือ
ปีปีก็โทรมาว่า เอาแล้วเรา
แต่ต้องมีเหตุผลเอาละใครไม่ใช่ถ้าต้นว่าไม่มีการประสานงานแต่ต้นมาชักอีกเองก็ได้หรือ เอาต้นบอกเหตุผลตรงนี้ดิว่าต้น
มึงควังก่อนนะกูแย่งมั้ง
อะไรนะ
ก็มึงแย่งมาหยุดกูแย่งไง
ไม่มันทำมาเป็นก้าวดิแม่เออเดี๋ยวปันปวนนี่
เดี๋ยวเบียร์กันไม่แล้วนี่นะ
เอา
เดี๋ยวปันปวนทำมาเป็นก้าว
ประสาทกูเลย
ใกล้จ้างใกล้จ้างมาตาเลย
ไม่มีใครจ้างไม่จ้าง
ไม่มีใครจ้างก็ปิดนะ
ใกล้จ้างมาตาเลยเออ
ตายโอ้เลยไม่มีใครจ้างเลย
ปักไม่จ้างมา
ไม่จะหยุดหยุด
ปักไม่จ้างกูเป็นเกษตรกรกูอีเหมาตามขาดิพี่ไม่มีใครมาจ้างกู
เออ เออเดี๋ยวก็โอนไม่ตั้นนี่มึงควังแต่น้องแรงมาปักโอนนี่
ไปบักโอนกู
ปันนี้ล่อเออโอนให้แกไปแต่ก่อนล่อคนเดียวในสามพันก็จบ
โอนปักช่องเกินนิดแล้ว
เราจะมีเลยตามบินอยู่นี่พี่
เล่ตามบินนี่พี่เดี๋ยวไม่ตั้นนี่
จับหัวนี่
โอนให้แก
เออโอนมา
ตึงใจย่อยโอนตาม
ไปก่อน
โอนมาเลย
บินนะก็ตอนนี้โอนบินลักษณะอยู่ที่เรา
เนี่ยบิน โอนมาเลยสี่พันว่าบาทดิโอนมานะ
เออโอนให้แกแป๊บไม่จบ
กูต้องเล่นในบินกูก่อนกันเราจะเล่นในบินมึงสิหรอ
แล้วลายมือมึงเนี่ยกูย่อมึงไอ้เป็ดมึงจำลายมือมึงไม่ได้เหรอ
อ๋อสัตว์นายป่วยที่นี่
เฮ้ยตบเลยมาตบมาตบกูเลย
แม่
ไม่ก็เดี๋ยวปันปวนกลับมาเป็นก้าวนี่ทำมาเป็นก้าวคือไม่รู้ใครนี่
ประสาทกูเลย
ใครไปปันป่วนละมึงเออจะช่วยหมายแล้วไม่มีใครปันป่วนไม่ตอนนี้ก็อยากได้เงินของเขาทั้งเพศแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็จ่ายอยู่นี่ตังก็จ่ายอยู่เรียบร้อยอยู่นี่ อืม เอาไม่ตั้นนี่น้องโอนไม่ตั้นนี่จังนี่ก็โตมา
ตลก ใครมาปันป่วนใครมาสร้างข้าวหรอก
ถึงต้องรอไปตามคิวเลยต้องรอไปตามคิวก่อน
ต้นอย่ามาตลกอย่ามากาว่าลอยๆกัน
กูไม่ได้มาตาลกกับกู
เออไม่ได้ตาลกนี่ก็วนก็รับผิดอยู่ถึงไปแจ้งความไหนไปแจ้งที่นี่ก็รับจ่ายอยู่นี่ ไปแจ้งโรงพักไหนคุณเชิญไปเลยไปแจ้งความเลยไป
เล่นโบได้
นี่ก็รับสารภาพก็รับจ่ายอยู่นี่ไม่ใช่ก็ปฏิเสธเตี้ยนี่
ไม่ใจพอได้แต่ว่า
นี่ก็รับจ่ายอยู่เม็ดนี่ตั้ง
แล้วก็โอนอยู่นี่ตึงไม่ได้โอนนึงเลยเหรอ
หน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องกัน
แต่กูไม่เล่นเอาแต่กูยอมแพ้ เพราะกูเห็นใจเกษตรกรทุกคนเอาตากูข้อควรไอ้เปรต
เออมึงช่วยยับตีแต่ถ้ามึงเอาเลี้ยงช่วยยับตี
มึงรวยมาเลยของกูสี่พันเนี่ยกูรออยู่
กูโอนหลังเพื่อนจังเลยนะ
ร้อยมึงพอได้มา
พอได้เลยกูต้องไปพอได้กูพอได้มานั่งอยู่
อ่าอีอีคนอีคนของราชการอีพอได้
นั่นเปรตมึงไง
ตามใจมึงแรงแต่โนมึงทำไมทีนี้อ่ะ เออวันนี้ส่วนราชการว่ามึงมาช่างอยู่ที่ส่วนราชการมึงไม่ใช่คนของราชการกูเป็นแค่เกษตรกร ถ้ากูพูดผิดมึงก็คอยว่า
แบบเนี้ยพยายามไปด้วย เมื่อตรงเมื่อเรา
สองวันค่ะ วันที่สิบห้าและวันที่สิบหก
ขายไปทั้งหมดกี่กิโลได้
ประมาณเจ็ดร้อยกว่า
เจ็ดร้อยกว่ากิโลเกือบตัน
ค่ะ ค่ะเพราะว่าวันหลังอ่ะพริกอ่ะ รอบหนึ่งประมาณสามตันใช่ไหมคะแต่มาขายสองวันคือไม่มั่นใจแล้วค่ะเพราะเขาจะไม่โอนวันต่อวันก็เลยไม่กล้ามาขาย
อืม ทั้งหมดยอดเงินความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่
ทั้งหมดมันเจ็ดพันเกือบจะแปดพันแต่ว่าของวันที่สิบห้าเขาโอนให้เรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่ายังของสิบหกอะค่ะ
ครับ อืม
ของวันที่สิบหกก็รอมาเกือบจะเดือนแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีความคาดหวังไหมครับว่าจะได้หรือไม่ได้
มีความคาดหวังมากเลยค่ะที่มาส่งอ่ะคาดหวังมากว่าเขาจะช่วยเราจริงๆเพราะเขาโพสต์เฟซใช่ไหมคะตอนแรกเขาโพสต์บอกว่าจะชดเชยส่วนต่างจะให้
ครับ ครับ
ราคาแบบว่าดีกว่าแม่ค้าที่ที่ขายที่ขายอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็มั่นใจใช่ไหมคะเพราะว่าราคามันก็ดีกว่า
อืม
แล้วทีนี้พอมาขายมันก็ไม่มีความมั่นใจแล้วเพราะว่าตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะจ่ายเงินสด
ครับ ครับและเมื่อสักครู่นี้เกิดอะไรขึ้น
ก็ความโมโหอะค่ะเพราะรอมานานแล้วค่ะ
ครับ ครับ
รอมาเป็นเดือนแล้วพอดีเขาก็พูด
ครับ
ก็เหมือนกับที่ทุกคนได้ยินนะคะ
ครับ
ไม่อยากจะกล่าวอ้างอะค่ะ
ครับอืมแล้วรู้สึกยังไงว่าวันนี้ถ้าสมมุติว่าจะคือได้อ่า วันนี้ได้เห็นว่ามีการจ่ายเงินและได้เงินและรู้สึกยังไงบ้าง
ก็โอเคอะค่ะถ้าเขาจ่าย
ครับ
ค่ะ
ดีใจไหมครับ
ก็ดีใจอะค่ะเฮิรนนะนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
วันนี้ให้ทางผู้ประกอบการเนี่ย แสดงถึงความรับผิดชอบแสดงถึงความรับผิดชอบว่า เงินทุกบาทที่ยังเหลืออยู่เนี่ยไม่ได้สูญแต่จะแต่จะเคลียร์ไป ตามที่พอตามที่ผู้ประกอบการแจ้งให้ผมครั้งแรกนี่ครับเป็นเงินแปดแสนเก้าหมื่นแปดพันกว่าบาท แต่บางส่วนก็ได้เคลียร์ไปมั่งแล้วน่าจะเหลือสิบตัน แต่เอาไปให้เดี๋ยวก็ยืมไปดู ไปจ้างกาคนเก็บกิโลละเจ็ดบาทนู่นครับที่สำคัญ
นะ
ครับผม
ผ่อนคลายกันไป
คือทุกอย่างก็คือบอกเขาได้รับก็คือ
จบนะ
เกมจบครับ แต่เนี้ยมัน